สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ก็แอฟทักษอรนะคะบินไปอเมริกาแล้วนะเพราะพร้อมกับภาพหวานใจนนกุลมาส่ง ความคิดเริ่มคิดถึงก็ทำงานหนักแล้วนะคะ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้น้องปีใหม่ก็ได้ไปกราบลาคุณปู่ไวยพงษ์นะคะว่าจะไปเรียนต่อที่อเมริกานะเรียกได้ว่าส่งกันไปตั้งแต่เด็กกันเลยทีเดียวนะหลังจากนั้นนะแอฟทักษอรก็ได้เก็บของแบบด่วนๆเลยนะเดินทางไปอเมริกาพร้อมกับน้องปีใหม่ภาพหวานนนกุลมาส่งถึงสนามบินกันเลยทีเดียวนะนางเอกสาวสุดฮอตแอฟทักษอรเนี่ยคิวงานแน่นมากเลยนะคะทำงานแบบฉ่ำๆกันเลยจ้ะก็เรียกได้ว่าวินาทีสุดท้ายเลยนะก่อนจะเดินทางไปต่างประเทศถึงสหรัฐอเมริกาเดินทางกันยาวๆเลยนะคะพร้อมกับลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่นะคะซึ่งแอฟทักษอรก็ได้เขียนบอกเล่าไว้ว่าไม่ได้ไปอเมริกานานแล้วนะคะแล้วก็ครั้งนี้ในรอบสี่ปีกันเลยทีเดียวนะคะและการเดินทางครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมนะเพราะว่าหัวใจแอฟนั้นมีใครบางคนรออยู่เมืองไทยหรือเปล่านะ มีคนตื่นเต้นมากค่ะ แอฟก็ได้เขียนไว้ว่านะคะมีคนตื่นเต้นมากค่ะไม่ได้กลับไปอเมริกาตั้งแต่โควิดส่วนแอฟทำงานจนวันสุดท้ายแบบแพ็คด่วนๆเหมือนเคยนะคะลูกสาวบอกว่าให้ลงเครดิตด้วยว่าลูกสาวถ่ายรูปให้ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะทุกคนว่าการเดินทางไปอเมริกาครั้งนี้ของแอฟทักษอรนั้นบอกได้เลยว่าหวานละมุนมากๆเพราะว่ามีแฟนหนุ่มนนกุลยืนยืนโบกมือส่งที่เกตทางเข้ากันเลยทีเดียวนะคะก็ไม่รู้ว่าความคิดถึงของนนกุลนั่นจะหนักขนาดไหนหรือไม่แน่อาจจะมีภาพนนกุลเช็คอินที่อเมริกาในวันวันข้างหน้านี้ก็เป็นไปได้นะ ขอแสดงความยินดีกับน้องปีใหม่ด้วยนะคะก็ได้ไปอ่า เรียนอยู่ที่ต่างประเทศแม้จะเป็นการจากกับคุณแม่แอฟทักษอรก็ทั้งทำงานหนักอยู่แล้วนะคะไปเรียนที่ต่างประเทศก็ค่อนข้างที่จะดีอย่างหนึ่งขอบคุณที่ติดตามรับชมปักหมุดพบกันที่หน้าสวัสดี